สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง สำนักข่าว Xinhua จากประเทศจีนชวนทำความรู้จักและส่องการทำงานของจางถงอี พนักงานบริการผู้โดยสารประจำแผนจำหน่ายบัตรโดยสารของสถานีรถไฟจี๋หลินในมณฑลจี๋หลินทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน เธอได้รับฉายาว่าสมองอัจฉริยะ โดยจางสามารถวาดภาพแผนผังสถานีรถไฟทั่วประเทศจีนจำนวน แปดร้อยเจ็ด แห่งภายใน เก้าสิบ นาที ทั้งยังสามารถสาธยายเวลาเข้าและออกของรถไฟปกติ สิบหก เที่ยว รถไฟความเร็วสูง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เที่ยวที่สถานีรถไฟจี๋หลิน รวมถึงชื่อสถานีตามเส้นทางของรถไฟเหล่านี้ภายใน หกสิบ นาที จางเผยว่าด้วยการจดจำข้อมูลที่เกี่ยวข้องต่างๆ เช่นตารางการเดินรถ สถานีที่รถไฟวิ่งผ่าน และสถานีสำหรับเปลี่ยนขบวน ทำให้เธอให้บริการนักเดินทางในช่วงมหกรรมการเดินทางเทศกาลตรุษจีน หรือชุนหวินได้ดียิ่งขึ้น
快三三八次，长春九台、吉林磐石、朝阳镇、梅河口、抚顺北、沈阳、绥中北、山海关、秦皇岛、唐山、芦台、天津杨柳青、静海、泊头、吴桥、德州、济南、泰山、兖州、徐州、蚌埠、明光、南京、苏州、上海南、嘉兴。
一个行李箱，啊，刚下车。
再苦再累也没什么，热爱这份工作就是我的最强动力。
当日的不能改，但是现在呢，就是，嗯，当日。
我在服务台这儿，最那边走。
注意脚下安全。
道路正常，请规范。